ไหน
เราจะมารีวิวน้ำปั่นที่
เป็นน้ำผลไม้ปั่น
seven ที่ญี่ปุ่นกัน เราเอาผักแคลกับสับปะรดมีอยู่ข้างในกันรวย
อืม สับปะรด
นี่อยู่ข้างในเลย
ค่ะสะดวกมากๆเลย
แล้วก็ เอาไปปั่นเนาะ เอาไปปั่นในตู้นี่
เราสแกน สแกน คิว อาร์ code
เปิดตู้และ
แล้วตู้ก็จะเปิดให้เรา
สแกน คิว อาร์ code นี่
สแกน คิว อาร์ code เสร็จ
แล้วก็เอาไปปั่นเลย
ตู้ก็จะเปิดให้เรา
กดเข้าไปไปปั่นเลย
ค่ะ
ตุยตุยตุย
โอเค
นี่แล้วก็กดโอเคนะ กดปุ่มโอเค มันก็จะขึ้นรูปนี้ นี่แล้วก็กดนี้ไป อันนี้แล้วก็รอรอรอลอยกระทง
ทำการปั่นให้เรานะคะปั่นน้ำผักผลไม้
รอน้ำปั่นเลยนะ
พอสแกนคิว
รอน้ำปั่นเลย
อาร์ code เสร็จเปิดฝานะคะ
จนถึง
ฝา
เสร็จแล้วนะ จนถึงมันเสร็จเลย
เลย
รอให้ปั่น รอปั่นรอปั่น
เสร็จแล้วน้ำ
มีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะ นี่
เรามาดูกัน
อร่อยมากเลย เปรี้ยวๆหวานๆนี่
แล้ว ก็ยกออกเลย
เสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วนะ นี่คือหน้าตาก็จะแบบ
แล้ว กินไม่ออก
มันจะไม่เหลวแล้ว แต่เป็นน้ำ เป็นน้ำน้ำเหมือนน้ำปั่น นี่ กินดู อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย นี่ ที่ seven